พลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคสองระบุค่ะว่ากำลังพลออกลาดตระเวนเกิดเหตุเหยียบกับระเบิดบริเวณช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีบาดเจ็บและนำตัวส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลแล้วโดยคาดว่าเป็นการวางทุ่นระเบิดใหม่จึงตัดสินใจประกาศกองทัพภาคที่สองยกระดับการตอบโต้กัมพูชาเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ปิดสี่ด่านค่ะคือช่องอานม้าช่องสงำช่องจอม ช่องสายตะกูพร้อมปิดสองปราสาทคือปราสาทตาเมือนทมและปราสาทตาควาย และจากปฏิกิริยาของกองทัพภาคที่สองค่ะล่าสุดแหล่งข่าวจากศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทกยืนยันเป็นข้อที่จริงที่ได้ปรึกษามาที่สบทกเพื่อขออนุญาตปิดด่านในพื้นที่รับผิดชอบได้แก่อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และบุรีรัมย์รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวตามแนวชายแดนค่ะ โดยมาตรการที่เกิดขึ้นเป็นการประท้วงกัมพูชาจากการลักลอบวางทุ่นระเบิดที่เกิดขึ้นซึ่งสบทกเห็นชอบขณะเดียวกันจะส่งหนังสือประท้วงโดยใช้กลไก อาร์ บี ซี และรายงานกระทรวงการต่างประเทศเพื่อประท้วงต่อไป และตั้งแต่วันพรุ่งนี้ค่ะจะปิดด่านชายแดนทั้งหมดในพื้นที่ สี่ จังหวัดอีสานใต้นะคะหลังจากฝั่งไทยมีกำหนดเวลาเปิดปิดและใน ที่บริเวณสถานที่ท่องเที่ยวสามปราสาทก็คือตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดและตาควายก็จะปิดให้บริการด้วยเช่นเดียวกันค่ะ